เปิดชีวิตซุปตาร์ วาย ทู เค ดังพลุแตก ชอบสาวคนไหนสั่งทีมงานดีลทันที หากย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน เชื่อว่าวัยรุ่นหลายคนรู้จักและคุ้นชื่อกันดีกับวงไอน้ำกันไม่น้อย มีเพลงฮิตติดหูติดชาร์ตทั่วบ้านทั่วเมืองมากมาย ไม่ว่าจะเป็น รักคนมีเจ้าของ ที่หนึ่งไม่ไหว มีสิทธิ์แค่คิดถึงและอีกมากมาย ล่าสุดฟลุ๊คไอน้ำได้มาเปิดใจแบบหมดเปลือกสมัยเป็นซุปตาร์ยุค วาย ทู เค ผ่านรายการ Club Friday Show กับความรุ่งเรืองมีชื่อเสียง ฟลุ๊คไอน้ำเผยว่า ปล่อยเพลงแรกมีที่หนึ่งไม่ไหวก็ติดชาร์ตวิทยุทันทีทำให้มีคอนเสิร์ต มีงานจ้างเข้ามาไม่น้อย แต่พอเพลงรักคนมีเจ้าของปล่อยก็ดังเป็นพลุแตก ติดชาร์ตทั่วประเทศ ดังในระดับที่มีงานทุกวันมันก็ทำให้มีหลงระเริงไปบ้าง เวลาอยู่ในค่าย อาร์ เอส ก็แอบเรื่องมากนิด ตึงหน้าหน่อย พอเวลาอยู่บนเวทีชอบใครก็ให้ทีมงานไปดีลเลย หนุ่มฟลุ๊คยังเผยอีกว่า ช่วงเวลาที่โด่งดังที่สุดก็ใจป้ำ สั่งไมค์ตัวละ สามแสน ซึ่งล็อตแรกนำเข้ามาแค่ สี่ ตัวเท่านั้น ตอนนั้นคิดว่าแค่เราดัง number one อาร์ เอส